โอเคครับ สวัสดีครับ นี่อะไรเอ่ยมา ถึงบ้านเราแล้ว เจ๊จ๋าถือหน่อยนี่
ซองอีหยังหมาพุ่น
อะไรเอ่ยมาลุ้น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  ระวางเตะ
ไฟแน่เลย
วู ติ๊กเกอร์ด้วย อะไรนี่ก๊าซ กาดเอ้ย เกณฑ์บอก G A โอ้ภาษาอังกฤษ อะไรสิ
นีออนซิ่ง
นีออนซิ่งครับ อืม นี่ เอาทำไมเขียนสิบสองโวลต์ล่ะ อันนี้ อะไร
สิบสองโวลต์เท่านั้น
สิบสองโวลต์ สายกาว ต้องเดินไฟสิบสองโวลต์มา เส้นหนึ่ง อ๋อ
อะไร
นี่ เขาต่อไฟมาให้เลย เนี่ย เนี่ย แล้วก็ อันนี้ อ้าว อันนี้ก็ต่อปกติ อันนี้ก็ต่อไฟปกติ นี่ไง ใช่ไหม นี่ครับ ก็ต่อแบบนี้เลย นี่ก็ต่อต่อเรียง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 กันไป สแกนยังไงวะ เห็นเขาบอกว่าสแกนตัวนี้ได้
สแกนทำไม
เขาบอกว่าสแกนแอปอ่ะ เขาสแกนยังไง นี่โง่นี่ไง
อะไร
โหลด พี เอ
โหลดแอป
เออโหลด
อันนั้นมันแอป แอล อี ดี Shop
พิมพ์ว่า แอล อี ดี Shop ใช่ไหม
ใช่
L E D S วรรค S H
โอ พี
O P ติดตั้ง
เปิดอะไรนั่นน่ะ เปิด Wi-Fi เครื่อง ไหนมาดูใกล้ๆดิมันตัวหนังสือตัวเล็กมากเลย
มาลองดูก่อน ลองดู นี่เราจะมาลอง
กี่หลอดนี่ กี่ดวง
สิบดวง
สิบดวง
นี่คือเขาเขาใส่มาให้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ลองแค่ห้าดวงก่อนนะครับ ไฟหรี่ เห็นเขาบอกว่าไฟหรี่ไฟเลี้ยวก็ใช้ได้ปกติ ตามปกติ
เอาเราจะต่อไฟยังไง เอาไฟมาจากไหน
ตั้งเอามีดให้พ่อหน่อยเร็ว เอามีด ตอบยัง
ยัง มอไซค์คันแรง
ใช่ ก็เขาบอกว่า สิบสองโวลต์เท่านั้น นี่ลองเราลองนะครับ สนใจสอบถามได้นะ
นี่ไง แดงเขียวน้ำเงิน
อืมได้แล้ว
อุ้ยสวย
เดี๋ยวเราจะ
หันหันมาทางนี้ดิ
เดี๋ยวเราจะต่อให้หมดก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ก่อน
อ่ะมันวิ่งอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
อันนี้ซื้อมาขายต่อนะคะ <laughs> มีแต่สีสวยๆเลย
รหัส หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เดี๋ยวต่อต่อจากโทรศัพท์ก่อน
แล้วก็แล้วก็ใช้ใส่รหัสตัวนี้เลย
สั่งการในโทรศัพท์เหรอ
เนี่ยเข้าไวไฟแล้ว เข้าไวไฟเรียบร้อยแล้วก็
สวยไหม สวยไหม กินยายัง ได้ยัง
เดี๋ยว
เอา ไหนเล่นยังไง
นี่ก็ความเร็ว ไฟมันไม่ค่อยสว่าง
ดับแล้ว เอาทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ หรือว่าตัวเองเลือก
อืม
อ๋อ แล้วแต่เราจะเอาสเต็ปแบบไหน
อืม มันจะแบบกระพริบ อืมหายไปหนึ่งอ่ะ
อันนี้อะไรนี่ เราเอาแบบนี้เหรอ ว่าให้มันกระพริบแบบนี้เหรอ
ก็แล้วแต่เราเลือกตัว อืม
ให้แบบนี้สวย
อ๋อเราล็อกไว้
เนี่ยว่าจะให้มันวิ่งแบบไหน นี่ แบบ
แล้วแต่เราจะเลือก
ลายตาดิแบบเนี้ย
อู้ ลูกเล่นเยอะมากเลยอะ
เอ้า ทำไมมันติดแค่เนี้ย
ถ้าไม่เอานี้ก็ได้เราก็เอานี้ก็ได้
ให้มันเร็วเหรอเนี่ย
ก็แล้วแต่ มันมี เยอะ
แบบให้วิ่งแบบนี้อะไรเงี้ย สนใจสอบถามได้นะคะ เล่นง่ายมากเลย เขาก็ต่อมาให้แล้ว
ความสว่างเราสามารถเพิ่มได้ เนี่ยความสว่าง เนี่ย
มา
เนี่ย เนี่ยความสว่าง นี่มันไม่สว่างแล้วเนี่ย ก็เร่ง
อ๋อ จะเอาระดับไหน
อืม อืม ความเร็ว นี่ช้า นี่เร็ว
อือหือ เอาปานกลางพอดี นี่มันเร็วเกิน กลางๆ เออ นี่แหละ
ครับ นี่เราก็เลือกสเต็ปให้มันวิ่ง ค้าง เราจะเอาค้างก็ได้ นี่ค้าง เราจะเอาสีเขียวก็ได้ สีเขียว
อ๋อ ค้างเลือกสี
สีแดง สีขาว
ขาวที่ไหน
ขาวผสมแดง อืม แดง เขียว
น้ำเงิน เหลืองดูดิ นู่นเหลือง นี่ <laughs>
หรือเราจะเอาอันนี้ก็ได้ น้ำเงินก็ได้ แดงก็ได้ ความเร็วก็ได้ เนี่ยจะวิ่งอย่างนี้ก็ได้ แล้วครับ
พอยัง
Wi-Fi หาย
ไม่มีการเชื่อมต่อ อันนี้ก็เล่นได้หลายสเต็ป
แต่อย่าให้ Wi-Fi มันหลุด
ต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi
อืม
อ๋อนี่มีเก้าเหรอ สองสี่หก
ชิป
แปดเก้าในอีกอันหนึ่งอ่ะ
นี่
อ๋อ ต่อไม่หมด เสียบต่อได้แบบง่ายๆ
เขาจัดชุดไฟมาให้เลย โอ้ Wi-Fi หาย
มาแล้วนั่นน่ะ มันวิ่งอยู่นั่นน่ะ Wi-Fi นั่นน่ะ มาแล้ว
ไม่เข้า เห็นเขาบอกว่า มันเล่นได้เป็นร้อยสเต็ปเลยดิ
มีร้อยสเต็ป
Wi-Fi ไม่เข้า มันต้องเข้า Wi-Fi แล้ว
ได้อะ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับโอเคครับ ใครอยากได้ไฟสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับ ทั้งสปอตไลท์ทั้งไฟบัตเตอรี่นะครับโอเคครับสวัสดีครับ